เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยแบบแอนโทนีสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้กลุ่ม B สถานการณ์พลิกนะเวียดนามโดนแซงฟุตบอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้าซะอย่างนั้นเมื่องานนี้ไหนว่าจะได้เจอกันการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ยังคงเต็มไปด้วยสีสันและความเข้มข้นโดยล่าสุดนั้นกลุ่ม B เกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญกันอีกครั้งหลังทีมชาติมาเลเซียประเดิมคว้า สาม แต้มแรกด้วยการเอาชนะสปป.ลาวไป สี่ต่อหนึ่ง ส่งผลให้สถานการณ์ในกลุ่มนั้นพลิกทันทีเมื่อมาเลเซียมีลุ้นแย่งแชมป์กลุ่มกับเวียดนามอย่างเต็มตัวด้านสปป.ลาวลงสนามครบสองนัดตกรอบอย่างเป็นทางการหลังพ่ายมาเลเซียในเกมล่าสุดขณะที่ทีมชาติเวียดนามนั้นก่อนหน้านี้นำเป็นจ่าฝูงต้องลุ้นหนักในการเกมตัดสินแชมป์กลุ่มกับมาเลเซียเพื่อจะคว้าตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฐานะที่เป็นแชมป์กลุ่ม B ในครั้งนี้ โดยทางด้านของฝั่งมาเลเซียได้ผมแข่งหนึ่งนัดมีสามแต้มประตูได้เสียบวกสามเวียดนามแข่งหนึ่งนัดมีสามแต้มประตูได้เสียบวกสองและก็ลาวนั้นแข่งสองนัดมีศูนย์แต้ม ซึ่งงานนี้สำหรับทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A และมีโปรแกรมลงสนามนัดสำคัญพบกับทีมชาติสิงคโปร์วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกา ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และก็ True Vision Now ส่วนการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศนั้นของฟุตบอลชายซีเกมในครั้งนี้จะจัดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครวันที่ สิบห้า และก็ สิบแปด ธันวาคมตามลำดับในครั้งนี้นะก็เป็นว่างานนี้เราดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์หันหน้าของฝั่งซีเกมนักเตะไทยของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแบบนี้ก็มีด้วยหรือเนี่ยเมื่อยังไม่จบนะฮะผู้รับงานซีเกม สองพันยี่สิบห้า ทำงานตามขั้นตอนแต่ว่าไม่ได้รับเงินพร้อมเก็บของกลับบ้านนะแต่ละเรื่องราวเนี่ยชวนปวดหัวจริงๆนะฮะเมื่อผู้รับทำงานซีเกม สองพันยี่สิบห้า โซนชลบุรี เตรียมจะเก็บของกลับบ้านหลังจากที่ทำงานแต่ว่าไม่ได้เงินตามที่แจ้งเอาไว้เมื่อวันก่อนนี้ในศึกซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนั้นยังคงมีดราม่าไม่หยุดก่อนหน้านี้มีผู้ออกแบบวิธีการเปิดปิดโดนเทงานทำให้เตรียมงานฟรีเจ็ดเดือนแม้ไม่ได้เงินและในแมตช์ฟุตบอลชายนัดเปิดสนามของทีมชาติไทยปะทะติมอร์เลสเต้ไฟส่องสว่างในสนามมีปัญหาขณะที่แมตช์ระหว่างเวียดนามพบกับสปป.ลาวเพลงชาติก็เปิดไม่ติดนักเตะต้องร้องสดกันเอง โดยงานนี้ผู้ใช้นะผมทางด้านของเริฟ แอล อี ดี ซึ่งก็เป็นคนรับงานซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า จังหวัดชลบุรี โพสต์บอกว่าทุกงานที่เป็นงานซีเกมหากวันนี้เวลา สิบนาฬิกาไม่มีมัดจำถือว่าทุกอย่างเป็นโมฆะนะครับแจ้งเพื่อทราบซึ่งผู้โพสต์ดังกล่าวนั้นมีผู้แชร์เกิน สี่ร้อย แชร์แล้วล่าสุดได้ออกมาอัดคลิปเรื่องยาวถึงเรื่องดังกล่าวแบบละเอียดถี่ยิบโดยเขาได้บอกว่าขออธิบายคลิปในคลิปเดียวกันนะฮะให้จบไปเลยจากดราม่าที่แชร์กันไปตอนนี้น่าจะแชร์กันไปแล้วหลายร้อยแชร์แล้วอธิบายก่อนเลยนะว่าเป็นการจ้างที่บอกกันด้วยปากเปล่าว่าจะมีการวางมัดจำที่ผ่านมานั้นนัดกันไว้วันจันทร์แต่เลื่อนๆไปเรื่อยๆเลยรู้สึกได้ว่าไม่ค่อยแน่ใจแล้วเขาก็เลยนัดวันนี้ครับพอวันจันทร์เนี่ยผมเลยมีการเดินเดินงานไปบางส่วนแต่ยังคงเหลือไว้บางส่วนเพราะกลัวว่าถ้าคืนงานเดี๋ยวน้องมันจะหางานยากเขาเรียกว่าหาเจ้าไปจัดไม่ทันเราก็ยังรับงานได้บางส่วนด้วยซึ่งก็นัดกันไปแล้วว่าวันที่สี่ธันวาคมจะมีงานเข้าแล้วเราก็ไม่สบายใจเรื่อยมาว่าทำไมถึงดูแปลกๆไปเลยขออนุญาตโพสต์ไว้เป็นหลักฐานตั้งแต่ตอนเช้าว่าถ้า สิบนาฬิกาเงินไม่มาแปลว่าโมฆะผมจะได้ไปรับงานอื่นๆแทนซีเกมเพราะงานซีเกมเอาตามตรงนะรู้สึกว่าไม่ค่อยชัดเจนเพราะงานใหญ่แต่การว่าจัดจ้างนั้นการจ่ายเงินนั้นดูไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นักเพราะนอกจากเราแล้วยังพาพรรคพวกเครือข่ายเข้าไปร่วมงานด้วยกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะต้องไปรับผิดชอบงานให้กับเขาอีกแต่ในขณะเดียวกันก็เกรงใจ organize เหมือนกันว่ารับปากกันแล้วจะไปเทก็เลยโพสต์ขึ้นมาเวลา สิบหกนาฬิกาเงินยังไม่มาก็ถือเป็นโมฆะแค่นี้เองครับซึ่งงานของผมส่วนใหญ่แล้วจะรับเดโซนชลบุรีครับไม่ได้เกี่ยวกับสนามราชมังนะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ออกข่าวชัดเจนนิดหนึ่งในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้เรื่องดราม่าแบบนี้นะผมมีมาเรื่อยๆนะฮะในศึกซีเกมในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อบานกันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้คาชิมะแอตเลอร์ผงาดคว้าแชมป์เจลีกในรอบกว่า เก้า ปี โดยการขวาเหล็กคาชิมะแอนท์เลอร์คว้าแชมป์เจลีกไปครองได้สำเร็จหลังจากที่เอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป สองต่อหนึ่ง โดยคาชิมะแอนท์เลอร์ลงสนามนัดส่งท้ายในฤดูกาลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสณสนามฟุตบอลคาชิมะในวันที่ หก ธันวาคมจากชัยชนะดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้คาชิมะแอนท์เลอร์ทำตามเป้าในการซิวชัยชนะเพื่อจะคว้าแชมป์เจลีกไปครอบครองได้สำเร็จทำคะแนนห่างจากคาชิวะเรโซทีมอันดับสองในครั้งนี้เพียงแค่แต้มเดียวสำหรับคาชิมะแอนท์เลอร์นั้นเป็นการกลับมาคว้าแชมป์ในรอบ เก้า ปีและก็เป็นแชมป์เจลีกสมัยที่ เก้า ของสโมสรในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ยินดีและก็ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ วิ่งไม่แพ้พี่ชายเลยนะ ปลื้มใจวิ่งเดือดสุดเกมถล่มอีเหนาในครั้งนี้ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งอึดถึกทนนะฮะ ต้องยกให้เขาห้างแข้งฟุตบอลหญิงไทย วิ่งเยอะสุดในเกมดวลกับอินโดนีเซีย ประเดิมซีเกมในครั้งนี้ โดยฟุตบอลหญิงมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ศึกซีเกม สองพันยี่สิบห้า เปิดฉากขึ้นแล้ว โดยที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยทำผลงานได้สุดโหด ถล่มอินโดนีเซียไป แปดต่อศูนย์ ซึ่งตลอด เก้าสิบ นาที นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย วิ่งกันแบบไม่มีหมดนะฮะ โดย ห้า อันดับแข้งสาวไทยที่มีสถิติวิ่งเยอะที่สุดในเกมแรกนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ อันดับที่หนึ่งนะครับผมปลื้มใจสนธิสวัสดิ์ลงเล่น เก้าสิบ นาที วิ่งไป หนึ่งร้อยหกสิบจุดสอง กิโลเมตร อันดับสองเป็นสุนิสาสร้างไทยสงฆ์ลงเล่น เก้าสิบ นาทีวิ่งไป เก้าจุดแปด กิโลเมตร อันดับสามจีวรพรมงคลดีลงเล่นไป เก้าสิบ นาทีวิ่งไป เก้าจุดหก กิโลเมตร อันดับสี่เป็นชัชวรรณรอดทองลงเล่น เก้าสิบ นาทีวิ่งไป เก้าจุดสาม กิโลเมตร อันดับห้าเป็นปณิธาจิรัตนวิบูลย์ลงเล่น เก้าสิบ นาทีวิ่งไป แปดจุดสอง กิโลเมตรในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้เรียกว่ายังกับวิ่งเทรลเลยนะฮะ วิ่งยาวซะเหลือเกิน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเหรียญทองดูแล้วคงจะไม่ไกลเกินเอื้อมซะแล้ว ซึ่งงานนี้การเปิดหัวในศึกฟุตบอลชายซีเกมของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีทำได้อย่างเร้าใจสุดๆ โดยงานนี้ด้วยการไล่ถล่มเอาชนะติมอร์เลสเต้ขาดลอยไปถึง หกต่อหนึ่ง นั้น น่าจะทำให้บรรยากาศของฟุตบอลไทยในองค์รวมเนี่ยดูดีขึ้นมามากโขเลยทีเดียว การได้เห็นภาพของนายกแป้งดวนพันล่ำซำให้ความใส่ใจในทีมชาติชุดซีเกมด้วยการตามไปให้กำลังใจทั้งการฝึกซ้อม และก็ลงแข่งขันจริงที่ขอบสนาม พร้อมทั้งอาชีพก้อนแรกให้แข้งไทยกว่าครึ่งล้านทันทีหลังจบเกมลงไป นับเป็นการยืนยันได้เลยนะว่าสมาคมลูกหนังไทยยุคนี้มุ่งเน้นที่จะทวงเหรียญทองที่รอคอยมานานมากถึง เก้า ปีเต็มคืนมาให้จงได้ เชกเช่นเดียวกับฟุตบอลหญิง รวมทั้งฟุตซอลทั้งชายและก็หญิงในครั้งนี้ ซึ่งไทยเรานั้นเป็นเจ้าภาพทั้งทีน่าจะเหมาสี่เหรียญทองให้ได้ไปเรียบมุดเลยนะ จะเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์เป็นอย่างมาก ต้องขอยกนิ้วในการกุมบังเหียนทีมชาติชุดซีเกมของโค้ชวังธวัชชัยณรงค์อ่องตระกุลในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ เขาอาจจะไม่ใช่โค้ชที่เก่งที่สุดนะ หรือว่าเป็นกุนซือที่แฟนบอลปลื้มใจอะไรมากมาย แต่กับภารกิจในการล่าแชมป์ซีเกมในหนนี้ ผมว่าโค้ชวังนี่แหละครับ คือคนที่เหมาะสมที่สุดแล้ว เพราะนอกจากฝีไม้ลายมือบวกกับประสบการณ์ในการคุมทีมสโมสรที่ไม่เป็นสองรองใครในวงการฟุตบอล เรื่อง condition เป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้ว เพราะอย่าลืมนะว่าฟุตบอลซีเกมไม่ได้อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ สโมสรมีสิทธิ์ไม่อนุญาตให้นักเตะมารับใช้ชาติก็เป็นได้ ดังนั้นโค้ชที่จะเข้ามารับงานตรงนี้ จึงต้องมีคุณสมบัติในวงการในวางแผนเจรจาขอความร่วมมือกับทุกสโมสรอย่างเป็น อ่า เป็นมรรคเป็นผล เพื่อจะให้ได้ผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพที่ต้องการมาสู่ทีมมากที่สุดโดยจะต้องไม่ให้กระทบกับต้นสังกัดที่บางทีมยังคงมีโปรแกรมสำคัญทั้งบอลลีกและก็บอลถ้วยฟาดแข้งอยู่ในช่วงนี้ครั้งนี้พอดิบพอดีเลยนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by แอนโทนีสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ